สวัสดีนะครับนักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ ในหมวดวิชานะครับสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ใน EP ที่ 5 นะครับ เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 12 กันนะครับใน EP ที่ 5 นี้นะครับก็คือ เรื่องนะครับก็คือการเลือกซื้อนะครับการเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ ไปด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับนักเรียนไปดูอิทธิพลนะครับของสื่อโฆษณาในการตัดสินใจนะครับเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์นะครับ มาดูต่อนะครับการโฆษณานะครับทาง สื่อต่างๆนะครับมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ เลือกซื้ออาหารนะครับ และผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับของผู้บริโภคนะครับเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากการโฆษณานะครับจะนำเสนอนะครับในด้านดีของสินค้านะครับและการบริการนะครับเพื่อให้เป็นแรงนะครับจูงใจนะครับและกระตุ้นนะครับให้ผู้บริโภคนะครับหรือผู้ซื้อเนี่ยนะครับเกิดความต้องการซื้อสินค้านั้นมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับโฆษณานะครับหมายถึงนะครับการกระทำนะครับไม่ว่าวิธีการใดๆนะครับเพื่อให้นะครับผู้บริโภคเห็นนะครับหรือรับทราบ ข้อความนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับในการค้านะครับ นี่คือความหมายของโฆษณานะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป สื่อ โฆษณานะครับคือเครื่องมือที่ทำหน้าที่นะครับ นำพาข่าวสารนะครับที่ผู้บริโภคนะครับ ที่ผู้โฆษณานะครับต้องการนะครับให้ผู้บริโภคได้รับรู้นะครับและเกิดนะครับความต้องการในสินค้านั้นๆนะครับสื่อโฆษณานะครับที่นิยมใช้นะครับโดยทั่วไปนะครับอย่างเช่นหนังสือพิมพ์นะครับ นิตยสารนะครับวิทยุนะครับโทรทัศน์นะครับและ สื่อนะครับโซเชียลมีเดียนะครับตอนนี้กำลัง มีข้อมูลข่าวสาร มากมายเลยนะครับหรือ มีการโฆษณาในสื่อโซเชียลเนี่ยนะครับมากมายเลยนะครับเนื่องจากนะครับเป็นสื่อที่เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้จำนวนมากนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับสุขภาพ เป็นผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นนะครับต่อการดำรงชีวิตนะครับประกอบไปด้วยนะครับอย่างแรกนะครับก็คือผลิตภัณฑ์อาหาร สองก็คือยาสามก็คือเครื่องสำอางนะครับสี่ก็คือวัตถุอันตรายนะครับ ที่ใช้ในบ้านเรือนนะครับวัตถุอันตรายที่ใช้ภายในบ้านเรือนนะครับแล้วก็เครื่องมือ แพทย์นะครับในการแพทย์นะครับและวัตถุนะครับวัตถุเสพติดนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ ตัวอย่างนะครับของผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ ในหัวข้อที่1นะครับผลิตภัณฑ์นะครับก็คืออาหารได้แก่นะครับอาหารและเครื่องดื่มนะครับ ใช้ภาชนะบรรจุนะครับที่ปิดฝาสนิทนะครับผลิตภัณฑ์นะครับอาหารเสริมต่างๆนะครับอย่างเช่น ชาเขียวนะครับซุปไก่สกัดนะครับสาหร่ายนะครับสไป รูลิน่านะครับ อย่างที่2นะครับก็คือหัวข้อที่2ก็คือผลิตภัณฑ์ยานะครับได้แก่นะครับตัวอย่างก็คือได้แก่ยารักษาโรคชนิดต่างๆนะครับทั้งที่เป็นยาแผนปัจจุบันนะครับยาแผนโบราณนะครับแล้วก็ยา แผนปัจจุบันเฉพาะยา บรรจุ สำเร็จนะครับที่ไม่มีอันตรายนะครับและนะครับ ยาควบคุมพิเศษนะครับ ต่อไปนะครับ อย่างที่3นะครับก็คือผลิตภัณฑ์นะครับเครื่องสำอางอย่างเช่น ตัวอย่างนะครับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าสบู่นะครับโลชั่นยาสระผมนะครับแล้วก็น้ำหอมนะครับแล้วก็รวมไปด้วยก็คือยาสีฟันนะครับนี่ก็คือผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะครับต่อไปหัวข้อที่4นะครับก็คือผลิตภัณฑ์วัตถุอันตรายนะครับที่ใช้ในบ้านเรือนอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ซักผ้านะครับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดห้องน้ำนะครับผลิตภัณฑ์ป้องกันหรือกำจัดแมลงนะครับ ต่อไปนะครับ ในข้อที่5นะครับก็คือผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์นะครับเช่นถุงยางอนามัยนะครับ คอนแทคเลนส์นะครับหรือเข็มฉีดยานะครับนะหรือเก้าอี้นวดไฟฟ้านะครับนี่คือผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์นะครับอย่างที่6อย่างสุดท้ายนะครับก็คือผลิตภัณฑ์ วัตถุเสพติดนะครับวัตถุเสพติดอย่างเช่นยานอนหลับนะครับยาลดความอ้วนนะครับหรือสารเสพติดที่มีการใช้ ประโยชน์นะครับทางการแพทย์เช่นมอร์ฟีนนะครับฟินอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับมีทั้งหมด6ข้อนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูกันต่อนะครับในหัวข้อที่1นะครับก็คือการวิเคราะห์สื่อโฆษณานะครับที่เกินความเป็นจริงนะครับ การโฆษณานะครับที่เกินความเป็นจริงนะครับมีหลายลักษณะนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนะครับ อย่างแรกนะครับข้อที่1ก็คือโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณนะครับที่เกินความเป็นจริงนะครับ ในแชมพูเนี่ยครับแชมพูนีน่าเนี่ยนะครับหรือยาสระผมเนี่ยนะครับที่ช่วยให้นะครับออกโฆษณาว่านะครับที่ช่วยให้เส้นผมนะครับนุ่ม ผมแตกปลายนะครับหายทันทีนะครับตั้งแต่ใช้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับครั้งแรกนั่นคือหายเลยนะครับนี่คือสรรพคุณอ้างสรรพคุณเกินความเป็นจริงนะครับ ต่อไปนะครับยาสีฟันนะครับดีไลท์นะครับ มีส่วนผสมนะครับของสารสกัดนะครับทำให้ฟันขาวนะครับใช้แล้วฟันขาวนะครับยิ่งกว่าก้อนสำลีนะครับ ก็คือ อวดอ้างนะครับสรรพคุณเกินความเป็นจริงนะครับ ต่อไปนะครับ การวิเคราะห์นะครับต่อไปนะครับ ข้อที่2นะครับก็คือ โฆษณานะครับวิธีการใช้นะครับหรือวิธีการบริโภคนะครับที่สะดวกง่ายเกินความเป็นจริงนะครับตัวอย่างนะครับ ผงซักฟอกนะครับฟิปเนี่ยนะครับ เพียงแค่นะครับแช่ผ้าไว้15นาทีนะครับไม่ต้องขยี้นะครับผ้าก็ สะอาดเหมือนใหม่เลยนะครับเนี่ยก็คือวิธีการใช้นะครับ เกินความเป็นจริงนะครับ ง่ายเกินไปนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่3นะครับโฆษณาสรรพคุณนะครับของยานะครับ ว่ากินแล้วนะครับ สามารถนะครับรักษาโรคได้หลายชนิด อย่างเช่น นะครับยาขวดนี้นะครับสามารถนะครับรักษา โรคได้นะครับ108อย่างนะครับเป็นยา อายุวัฒนะนะครับ นี่ก็เกินความเป็นจริงนะครับ ต่อไปนะครับ อย่างที่4นะครับการโฆษณานะครับที่กำหนดนะครับในระยะเวลานะครับในการ ได้รับนะครับผลนะครับในการใช้เกินความเป็นจริงนะครับนี่ก็คือระยะเวลานะครับ ก็คือ เห็นไหมตัวอย่างนะครับ เซรั่มนะครับก็คือสำรวจจากผู้ใช้กว่า30คนนะครับว่าใช้แล้วนะครับจุดด่างดำนะครับจางหายภายใน14วันนะครับ นะอันนี้คือระยะเวลานะครับ ได้รับผลนะครับในการใช้นะครับเกินความเป็นจริงนะครับ ต่อไปนะครับในหัวข้อที่2นะครับ ก็คือการ ตรวจนะครับข้อเท็จจริงนะครับของสื่อโฆษณานะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าสินค้าตัวนี้นะครับ ว่าปลอดภัยไหมหรือถูก มันมีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับมีวิธีการใช้ไหมครับ หรือขนาดของมันเท่าไหร่นะครับหรือคำเตือน ว่าควรเป็นอย่างไรหรือ วันเดือนปีหมดอายุนะครับแล้วก็รวมกระทั่งนะครับส่วนประกอบต่างๆและก็ราคาของมันนะครับว่าเป็นอย่างไร นะครับอย่างแรกนะครับก็คือ ผู้บริโภคนะครับต้องศึกษาเงื่อนไขนะครับรายละเอียดอื่นๆนะครับของอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพที่อาจไม่ได้นะครับระบุ ไว้ในโฆษณานะครับเนื่องจากนะครับโฆษณาอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพส่วนใหญ่จะเสนอแต่ข้อดีนะครับและเงื่อนไขที่เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคนะครับส่วนข้อเสียมักจะไม่กล่าวถึงนะครับนี่ก็คือข้อที่1นะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับยึดหลักนะครับความเป็นจริงนะครับว่าสินค้านั้นเกินความจริงไหมนะครับพิจารณาข้อความนะครับจากโฆษณาว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่นะครับในชีวิตประจำวันนะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับการดูฉลากอาหารนะครับและผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับโดยละเอียดนะครับ ซึ่งนะครับฉลากต้องระบุข้อมูลดังนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับอย่างแรกก็คือนักเรียนเห็นไหมครับชื่อสินค้านะครับ ไหม เอลีนนะครับนะต่อไปข้อที่2นะครับส่วนประกอบที่สำคัญนะครับ จะมีทั้งหมดประมาณ9ข้อนะครับนะถ้านักเรียนดูตามหนังสือพวนะครับนักเรียนดูหน้า203ได้เลยนะครับ นะข้อที่3ก็คือวิธีการใช้การเก็บรักษานี่คือตัวอย่างนะครับ นะในผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับอย่างที่4ก็คือ ขนาดปริมาณน้ำหนักของสินค้านะครับอย่างที่5ก็คือคำเตือนนะครับอย่างที่6ก็คือวันเดือนปี ที่ผลิตและหมดอายุนะครับอย่างที่7ก็คือราคาอย่างที่8ก็คือข้อมูล โภชนาการนะครับส่วนประกอบต่างๆนะครับว่าเป็นอย่างไรอย่างที่9นะครับเครื่องหมายนะครับ ของสำนักงานนะครับคณะกรรมการนะครับอาหารและยานะครับวงเล็บก็คืออย.นะครับ นะเป็นผู้ควบคุมอยู่ไหมนะครับ ในสินค้านั้นๆต่อไปนะครับ การบ้านนะครับ ใบงานที่3แล้วนะครับใน EP นี้นะครับ EP ที่5นะครับให้เรียนใส่ใบงานที่3ด้วยแล้วก็เขียนชื่อด้วยนะครับชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะครับ ตัวอย่างนะครับ ฉลากนะครับคุณครูจะให้นักเรียนเลือกนะครับฉลากผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ นักเรียนเลือกมาเลยครับอะไรก็ได้นะครับนะจะเป็นอาหารจะเป็นยาเป็นเครื่องสำอางหรือวัตถุอันตรายนะครับที่ใช้ภายในบ้านนะครับเครื่องมือแพทย์หรือ วัตถุนะครับเสพติดนะครับก็คือนักเรียนเลือกฉลากกันมานะครับ นะว่ามันจะมี แล้วก็นักเรียนใส่ตามมาเลยครับข้อที่1ก็คือชื่อสินค้าข้อที่2ก็คือสถานที่ตั้งนะครับข้อที่3วิธีการใช้นะครับอย่างที่4ก็คือปริมาณนะครับขนาดปริมาณน้ำหนักของสินค้านะครับ ข้อที่5นะครับก็คือคำเตือนนะครับข้อห้ามนะครับว่าข้อควรระวังนะครับในการใช้นะครับสินค้านั้นๆนะครับข้อที่6ก็คือวันเดือนปีที่ผลิตและหมดอายุนะครับ ข้อที่7นะครับก็คือราคาสินค้านะครับข้อที่8ก็คือ ส่วนประกอบที่สำคัญนะครับ นักเรียนพยายามเอาให้ครบนะครับเลือกนะครับเลือกสินค้านะครับที่มี ฉลากนะครับครบทั้ง8ข้อนี้นะครับนักเรียนจะได้ใส่ได้แต่ถ้าใครเลือกแล้วมันขาดได้ข้อใดข้อหนึ่งนักเรียนก็ว่างไว้ไม่เป็นไรนะครับนะนักเรียนจะได้รู้ว่าไปดูชื่ออยู่ตรงไหนสถานที่ตั้งอยู่ตรงไหนส่วนประกอบสำคัญอยู่ตรงไหนนักเรียน ชี้มาให้คุณครูดูด้วยนะครับ ในการเรียนออนไลน์นี่นะครับนักเรียนที่มาเรียนที่โรงเรียนนะครับนักเรียนจะเจอครูสัปดาห์เว้นสัปดาห์นะครับส่วนในคลิปคุณครูก็จะออกเหมือนกันครับสัปดาห์เว้นสัปดาห์เหมือนกันนักเรียนทุกคนนะครับจะมาเรียนหรือไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนนะครับนักเรียนต้องดูคลิป ของคุณครูด้วยนะครับแล้วก็งานนะครับแต่ละ EP นะครับจะมีงานนะครับนักเรียนพยายามทำงานส่ง นะครับตาม EP ด้วยนะครับที่คุณครูสั่งไว้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับถ้าใครไม่ เข้าใจอะไรนักเรียนสามารถไลน์มาถามคุณครูได้เลยนะครับเกี่ยวกับงานนะครับเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆนะครับ วันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ คุณครูก็ขอสวัสดีครับ